สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมีน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ในช่วงเดือนกันยายนนี้มีอิทธิพลของไพ่การทำงานเข้ามาสถิตอยู่ ซึ่งคนที่เกิดราศีมีนเนี่ยถือว่ายังมีการเคลื่อนไหวด้านการทำงานมีความกระตือรือร้น แต่อาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขยังเหนื่อยหรือยังมีอุปสรรคในเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ ให้ควบคุมเรื่องของอารมณ์นะ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ มันยังมีปัญหาให้ต้องแก้ไขในหลายๆเรื่องนะ ไพ่ใบแรกซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองนะคะ ปรากฏไพ่ดาบนะ ก็เป็นเดือนที่ยังมีปัญหาต้องแก้ไข ไพ่สี่ดาบนี้เป็นเดือนที่ยังเคลื่อนไหวอะไรอย่างช้าๆ รวมถึงอาจจะเป็นช่วงเดือนที่นะคะ มีเรื่องของการหยุดการพักร้อนนะคะ หรืออาจจะกำลังรอการเริ่มต้นอยู่ก็ได้นะคะ ฉะนั้นถือว่ายังเป็นไพ่ที่เราต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ยังต้องดูแลในเรื่องของสถานการณ์ทั่วไปด้วยนะคะ แต่ถือว่าดวงมีโอกาสนะคะ ที่จะได้ใช้ความสามารถ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบเพิ่มในเรื่องของความเชื่อมั่นหรือเคลื่อนไหวให้เยอะๆหน่อยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายนะคะ ปรากฏไพ่การเงิน อันนี้มองว่าส่งผลดีนะคะ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งด้านผลประโยชน์ต้องพูดคุยกันให้ดีๆหน่อยนะคะ หรือเรื่องของงานหรือธุรกิจที่ทำร่วมกันเนี่ย เรื่องผลประโยชน์เรื่องการเงินการทองนี่อาจจะได้น้อยนะคะ จะอาจจะต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยเรื่องเงินนั่นแหละนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะ ยังเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆ จะเข้ามานะคะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือทำให้เกิดในเรื่องของความสำเร็จในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องที่เรื่องทางนะคะ มีโอกาสที่จะเข้ามานะนำโชคนะคะ หรือเข้ามาทำให้เกิดโอกาสทุกๆเรื่องนะคะ หรือคนไหนที่มีปัญหากับผู้ใหญ่ทุกคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนี่ให้ไปปรับความสัมพันธ์กัน มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกัน และความสัมพันธ์จะดีมากขึ้น ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะอาจจะเป็นเดือนนะคะ ที่มีเรื่องของการต่อเติม มีเรื่องของการซ่อมแซมนะคะ อันนี้มองว่าไม่เสียหายอะไรนะ แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้บ้าง แต่ถือว่าการเงินนะคะ หรือว่าในเรื่องของรายได้ยังไหลเข้าตัวบ้าน หรือตัวร้านอยู่นะคะ ซึ่งยังทำให้เกิดความโดดเด่นนะ แต่ว่าต้องไปทำความสะอาดนะคะ ในตำแหน่งของบ้านหรือร้านให้ดี รวมถึงนะคะ อาจจะต้องทำให้เกิดความสว่างนะคะ จะทำให้เรื่องของการเงินที่เข้ามาสู่ตัวบ้านหรือตัวร้านเนี่ยเข้าแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ คือบางคนเนี่ยเงินมันเข้านะคะ แต่มันเข้าน้อย หรือว่าพอเข้ามาปุ๊บเราต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะ ไปซ่อมไปแซมนะ มีปัญหาค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นแหละ ทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยนะ มันได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ถือว่าบ้านยังให้โชคนะ หรือร้านยังดึงดูดการเงินอยู่นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยมีเรื่องของการแบบเสี่ยงนะคะในตำแหน่งของตัวเลขบ้านตัวเลขร้านด้วยอ่าบางคนก็ถูกแหละนะคะแต่ก็ถูกได้น้อยเพราะว่าอาจจะเหมือนกับออกคาดเคลื่อนบ้างอะไรบ้างฉะนั้นนะคะก็อาจจะต้องไปทำความสะอาดให้ดีนะคะแล้วก็นะคะ ทำให้เกิดความสว่างนะคะจะทำให้เรื่องของโชคนะหรือการเงินนะคะ เข้ามาสู่ตัวบ้านหรือตัวร้านได้อย่างเต็มที่ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนี้ให้ระมัดระวังนะจะมีข่าวไม่ค่อยดีนะคะญาติพี่น้องอาจจะมีอาการเจ็บอาการป่วยหรือมีเรื่องของการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือถ้าถ้าญาติพี่น้องมีเรื่องของการซ่อมแซมต่อเติมบ้านหรือย้ายบ้าน ย้ายร้านนี่มองว่าถูกโฉลกนะคะแต่ถ้าหากว่าไม่มีเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุด้วยรวมถึงเรื่องของความไม่เข้าใจกันกับญาติพี่น้องอาจจะเกิดขึ้นความคิดแง่ลบๆความคิดด้านร้ายๆอ่ะอาจจะเข้ามานะทำให้ความสัมพันธ์ของญาติพี่น้องไม่ค่อยดีอันนี้ก็ให้ไปปรับกันหรือใส่ใจกันให้มากๆนะคะในตำแหน่งของบริวารนะคะถือว่าจะได้บริวารนะเข้ามานะในเรื่องของการทำงานแต่บริวารไม่ค่อยที่จะขยันเท่าไหร่นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทำงานที่ยังไม่เต็มที่ รวมถึงเรื่องของการทำงานหรือการบริการต่างๆของบริวารเนี่ยนะอาจจะมีข้อผิดพลาดด้วยนะคะให้ปรับความสัมพันธ์ตรงส่วนนี้ ให้ไปพูดไปคุยนะคะแล้วก็ปรับความเข้าใจกันให้มากๆนะ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะก็อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันเหมือนกันโดยเฉพาะลูกหลานนี่อาจจะมีปัญหาสุขภาพหรืออาจจะมีเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักต่างๆหรือว่าโอกาสหรือการเริ่มต้นในเรื่องของการงานนะคะหรือสิ่งที่เข้ามาช่วงนี้นะคะลูกหรือหลานนี่อาจจะมีปัญหาอาจจะยังมีความไม่พร้อมอ่ะ คืออย่าไปบังคับอ่ะนะคะต้องให้ไปพูดไปคุยไม่ใช่ว่า หยิบยื่นโอกาสให้แต่ก็ต้องดูด้วยว่าลูกหรือหลานชอบหรือไม่ชอบนะคะถ้าไม่ชอบอย่าไปบังคับแต่ถ้าต้องการให้สิ่งที่ดีจริงๆต้องเข้าไปพูดทำความเข้าใจนะคะจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์กับลูกหรือหลานนี่ดีมากขึ้นนะคะ คนไหนที่ตั้งครรภ์อยู่นี่ต้องระมัดระวังเรื่องของการแท้งบุตรนะ และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะคะยังเป็นตำแหน่งที่อาจจะมีความกังวลใจเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่ถือว่ายัง ส่งผลน่ะดีกับเรื่องของงานอยู่บางคนนี่ก็คืออาจจะมีการพูดคุยกันเรื่องธุรกิจการปรับช่วงเวลานี่ถือว่าไม่เสียหายนะคะ ในตำแหน่งนะของการช่วยเหลือยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะซึ่งยังส่งผลในด้านดีนะคนที่เกิดราศีมีนเดือนนี้ก็คิดเรื่องงานนะคะยังเหนื่อยกับเรื่องของการทำงาน มีเรื่องของอุปสรรคให้ต้องแก้ไขอีกมากนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะก็บอกว่าอย่าไปกังวลใจเยอะนะคะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะต้องรู้จักปรับตัวนะจะทำให้เรื่องของปัญหาต่างๆนะคะยังคลี่คลายไปได้รวมถึงปัญหาด้านความรักต่างๆนี้ให้ระมัดระวังนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีมีนนะคะ ถ้าดูในเรื่องของไพ่งานนี่ออกมาใบหนึ่ง นะก็ดูโดยรวมแล้วล่ะโอกาสเรื่องของการทำงานหรือการเริ่มต้นเข้ามาแน่นอน เพียงแต่เดือนนี้มันยังมีปัญหา ที่เราต้องแก้ไขกับเรื่องงานหรือธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่ เรื่องผลประโยชน์ เรื่องสถานที่ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารนะคะ ซึ่งก็อาจจะต้องไปพูดคุยหรือไปปรับทำให้เรื่องของการทำงานยังลงตัว นะคะ แล้วก็คนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีอ่ะอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นเกิดขึ้น ก็เป็นช่วงที่ต้องฝึกฝนงานลองงานนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองด้วยนะคะ มันก็เลยยังเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ยังมีเรื่องของความกังวลใจนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของความเหนื่อยในเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ ฉะนั้นเดือนนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ขอให้มุ่งเน้นในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ควบคุมเรื่องของอารมณ์อ่ะใส่ใจกระตุ้นงานมากๆ แล้วก็เน้นการปรับตัวนะ และตำแหน่งไหนที่เป็นตำแหน่งเสียหายแล้วก็ไปทำความเข้าใจนะคะ จะทำให้การทำงานต่างๆ นี้ยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีมีนอยู่ แล้วก็เรื่องของการปรับเปลี่ยนช่วงเวลาต่างๆ นี้ยังเกิดโอกาสหรือยังเข้ามาอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้การเงินนี้ก็ปรากฏสิบเหรียญกับหนึ่งเหรียญถือว่าจะมีโชค ในเรื่องของการเงินไม่ว่าจะมีเรื่องของการซื้อทรัพย์สิน หรือมีเรื่องของการขายทรัพย์สินนะคะ ก็ถือว่ารายได้การเงินปรากฏขึ้นแล้วในช่วงเดือนกันยายนนะคะ แต่การเงินเนี่ยนะคะอาจจะเข้ามาน้อยกว่าที่เราคาดคิดไว้ สมมติว่าเราเล็งไว้ว่าการเงินอ่ะหรือกำไรที่เราคาดหวังไว้ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะลดลงไปหรือน้อยลงไปบ้าง แต่ถือว่ายังเกิดโอกาสอยู่นะคะ แล้วเรื่องของการเงินเรื่องผลประโยชน์ต่างๆ ต้องคุยกันให้เคลียร์นะ คุยกันให้เรียบร้อยนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาความขัดแย้งด้านผลประโยชน์เกิดขึ้นด้วยนะ บางคนถ้ามีการขายที่ขายทาง ขายทรัพย์สินส่วนตัวออกไป แล้วมีเรื่องของการเงินกลับเข้ามานี่มองว่าใช่นะคะ หรือถ้าคนไหนเนี่ยกำลังลงทุนอยู่ ถามว่า จะได้กำไรกับธุรกิจนี้ไหม ได้นะคะ แต่ได้น้อยกว่าที่เราตั้งเป้าเอาไว้ แต่ถือว่าได้นะคะ แล้วบางคนเนี่ยมองว่าในเรื่องของการนะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนอ่ะ เล่นหุ้นทองคำให้เล่นสั้นนะคะ จะทำให้เรื่องของการเงินเข้ามาถึงจะเข้าน้อย แต่ถือว่าไม่เสียหายนะคะ ฉะนั้นถือว่ารายได้การเงินสำหรับคนที่เกิดราศีมีนเด่นนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเงินบางส่วนปรากฏขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะคะ มองว่าอิทธิพลของไพ่ความรักปรากฏขึ้นนะ ถือว่าดวงคนโสดมีคนเข้ามาคุยแหละ แต่ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยยังไม่ใช่ความรักที่ลงตัว เพราะในเรื่องของความรักหรือความเข้าใจกันนะคะ มันยังมีความคลางแคลงสงสัย มันยังมีเรื่องของความรู้สึกที่ยัง กลัวอยู่ หรือยังคิดว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยมันจะไม่ยืนยาวอะนะคะ ฉะนั้นคนโสดไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ค่อยๆพัฒนากันไปนะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ต้องระมัดระวังคนที่มีคู่นะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการคบซ้อนน่ะนะเกิดขึ้นด้วยนะ นี่ให้ไปรอบคอบ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยานี่ความรักก็มีปัญหากันมาก่อน เหนื่อยกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ รู้สึกว่า มันไม่มีความสดชื่นนะความหวานชื่นมันลดน้อยถอยลงไปนะ เดือนกันยายนนี้ก็ต้องรอบคอบนะ ปัญหาเก่าๆยังกลับเข้ามาอยู่ โดยเฉพาะบางคนที่คู่ครองคนรักนะคะ เคยทำให้เสียใจ เคยทำให้ผิดหวัง เคยมีเรื่องของการนอกใจมาก่อนนะ มันก็จะกลับมาทำให้เราเกิดความทุกข์ เกิดความไม่สบายใจนะคะ ทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างนะคะ ที่จะมีเรื่องของปัญหาเกิดขึ้น อันนี้ให้ไปปรับกันนะคะ ให้พยายามปรับกันบางคู่เนี่ย รู้สึกว่าไม่ได้อยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ละ อยู่เพื่อลูกนะคะ ลูกเป็นสิ่งเดียวนะที่ทำให้อดทนทุกอย่างนะคะ ฉะนั้นถ้าเราจำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน แล้วมันยังมีไพ่ความรักปรากฏขึ้นอยู่นะคะ ก็ถือว่ายังมีความสัมพันธ์ที่ยังรักกันอยู่อ่ะ ถึงแม้ว่าจะเจออิทธิพลของไพ่ความไม่เข้าใจกันอ่ะ มาทับหรือมาเล็งบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่รักกันแล้วนะ ยังรักกันอยู่ แต่มีบางสิ่งบางอย่างมาทำให้ความสัมพันธ์ขาดความไว้เนื้อเชื่อใจกันน่ะ อันนี้เราก็ต้องไปปรับกันจะอยู่ด้วยกันต่อไปก็ต้องอยู่แบบมีความสุขนะ ไม่ใช่อยู่แบบมีความทุกข์ ไม่ใช่อยู่แบบความระแวงสงสัยนะ ฉะนั้นต้องให้ความเข้าใจกัน รักกันนะคะ แล้วก็พยายามปรับกันให้เยอะๆนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ปัญหาสุขภาพก็เป็นส่วนหนึ่งกับเรื่องของงานด้วยแหละนะ ทำให้งานเคลื่อนไหวยากหรือโอกาสที่เข้ามาเราก็อาจจะติดขัดเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ บริเวณทรวงอกถึงศีรษะนี้ให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ ปวดเหงือกปวดฟันนะ มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทนะคะ แล้วก็นะคะบริเวณทรวงอกเต้านม ถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะ กระเพาะปัสสาวะนะคะ อันนี้อาจจะมีเรื่องของการอักเสบเกิดขึ้นนะ มีอาการปวดกระดูกไขสันหลังนะคะ แล้วก็การทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ รวมถึงนะคะ ปัญหาความเครียดโรคหัวใจความดันนี่มาหมดเลยนะคะ เพราะอาจจะเป็นปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นมาก่อนแล้ว แล้วก็ กลับมาเรื้อรังอะ่ะ เหมือนกับว่าเรามีปัญหาการติดเชื้อมาก่อน เดือนนี้เหมือนกับเรากำลังฟื้นตัวสุขภาพอยู่ แต่ว่าไอ้คำว่าฟื้นตัวมันยังไม่เต็มร้อยอ่ะ มันก็ยังมีเรื่องของการหายใจผิดพลาดบ้างนะ หายใจไม่เหมือนเดิม เหนื่อยหอบ ทำงานไม่เต็มที่เนี้ยมันก็อาจจะเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วบางคนนี่ก็คือรับประทานอาหารไม่ค่อยได้ กินน้อยลง เห็นไหมคะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ ทำให้เป็นเรื่องของสุขภาพร่างกาย ซึ่งอาจจะไปลามถึงส่วนอื่นด้วย ฉะนั้นต้องลดความเครียดลง รับประทานอาหารให้ ให้ครบอะนะคะ แล้วก็กินให้เป็นเวลา นอนให้เพียงพอนะคะ จะทำให้สุขภาพร่างกายดีมากขึ้น คนที่ตั้งครรภ์อยู่ให้ระมัดระวังเรื่องของการแท้งบุตรนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองนะ ที่ต้องไปดูแลใส่ใจ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิด สุขภาพร่างกายของญาติพี่น้องนะ หรือคู่ครองคนรัก รวมถึงสุขภาพร่างกายของบุตรหลานบริวารลูกน้องนะคะ อาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไรนะคะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่าการทำงานดีไม่ต้องไปเครียดนะคะ ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปได้นะรวมถึงในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆหรือความสำเร็จในเรื่องของการทำงานนะคะยังเกิดขึ้นให้สนุกกับเรื่องของการทำงานถือว่าหาประสบการณ์นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินที่ไพ่ยิปซีบอกยังดีอยู่นะคะยังมีเรื่องของรายได้การเงินที่ดีนะคะโดยเฉพาะบางคนมีการซื้อที่ซื้อทางไว้เก็งกำไรนั่นแหละหรือมีความคิดที่จะให้เช่าพื้นที่หรือมีความคิดที่จะขายนะก็ถือว่าจะมีรายได้มาจากทรัพย์สินนะคะหรือเรื่องปัญหาการเงินเนี่ยยังคลี่คลายไปได้หรือยังส่งผลดี ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกมีโอกาสแหละที่จะพบความรักนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ค่ะอาจจะแนะนำใครสักคนมาให้บางคนพบรักทางไกลนะหรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะถือว่าถ้าความสัมพันธ์แบบนี้เข้ามาพัฒนาได้นะมีโอกาสจะพัฒนา ถ้าคนคนนั้นเข้ามาแบบเป็นรักต่างวัย อ่ะนะคะอาจจะมากกว่าเราเลยนะคะหรือว่าอาจจะมีผู้ใหญ่แนะนำมาให้นี่พัฒนาได้แล้วเป็นคนท้วมๆหน่อยอ่ะ เป็นพ่อม่ายด้วยเป็นแม่ม่ายด้วยเป็นคนต่างชาติต่างภาษาอันนี้มองว่ามีโอกาสจะพัฒนานะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่แม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามยังรักกันอยู่ยังปรับกันได้บางคู่ที่เป็นรักต่างวัยนะบางทีคู่ครองแบบอายุยังไม่เยอะนะคะก็มีความรู้สึกว่าจะอยู่กันไปได้ไหมเมื่อไหร่ที่เขาอายุสี่สิบปีขึ้นไปอ่ะ เขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเขาจะมีความเข้าใจในเรื่องของความรักหรือชีวิตครอบครัวมากขึ้นนะคะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็ยังต้องให้โอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันอยู่หรือต้องปรับกันนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนี่ให้ระมัดระวังเรื่องของการติดเชื้อโรคหวัดโรคภูมิแพ้นะคะหรืออาการอักเสบตามข้อกระดูกต่างๆด้วยนะคะซึ่งต้องระมัดระวังนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำไว้อย่างไรไพ่แสงสุขนะคะก็บอกว่าการทำงานเนี่ยของคนที่เกิดราศีมีนอาจจะมีปัญหาคือบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่ตกงานนะคะก็ถือว่าจะมีเรื่องของการทำงานชั่วคราวเกิดขึ้นยังมีโอกาสในเรื่องของการทำงานอยู่นะบางคนก็ยังอยู่ในช่วงที่ มีปัญหาบางอย่างซึ่งอาจจะอยู่ในช่วงที่พักงานอยู่นะคะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องของการกลับไปพูดคุยบ้างนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการงานชั่วคราวแหละหรือว่าการฝึกฝนงานอบรมงานนะคะแต่มองว่าสถานการณ์ทุกอย่างยังมีเรื่องของโอกาสหรือการแก้ไขไปได้สำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่ไพ่แสงสุขเตือนให้ระวังปัญหาด้านการเงิน อาจจะถูกเอาเปรียบด้านการเงินรวมถึงปัญหาค่าใช้จ่ายต่างๆนะจะเข้ามาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุน เรื่องของคนที่จะเข้ามาหยิบยืมเงินนะคะแล้วก็ปัญหาสุขภาพต่างๆนะทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายอาจจะรั่วไหลออกไปบางคนมีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วยนะคะซึ่งก็ยังต้องรอบคอบเรื่องการเงินอยู่นี่ไพ่แสงสุขเตือนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีคนเข้ามาคุยนั่นแหละแต่ความรักความสัมพันธ์นี้ยังไม่ยั่งยืนนะฉะนั้นยังต้องใช้เวลาพัฒนากันไปก่อนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี้ต้องปรับความสัมพันธ์กันเพราะเป็นรักที่ไม่หวานชื่นละเป็นรักที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของธุรกิจเท่านั้นหรือเรื่องลูกอ่ะฉะนั้นอาจจะต้องไปพูดคุยกันปรับกันแล้วก็เติมความหวานให้กับชีวิตรักชีวิตครอบครัวด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะไพ่แสงสุขก็บอกให้ระมัดระวังนะคะอาการอักเสบในช่องปากรวมถึงนะมีอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่าปวดฝ่าเท้า ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ กับการขับรถขับลาด้วยนี่ให้รอบคอบนี้มองว่าไพ่แสงสุขบอกสุขภาพร่างกายจะมีปัญหานะอันนี้ก็ต้องดูแลให้ดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะคะเรื่องของการเริ่มต้นต่างๆยังเข้ามาอยู่นะคะอาจจะเป็นเดือนที่รอในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะหรือรอข่าวในเรื่องของการทำงานถือว่าจะมีข่าวดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะรายได้อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการพักฟื้นด้านการเงินแต่ถือว่ายังส่งผลดีนะคะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะมีคนเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะแต่ต้องใช้เวลานะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะเป็นความรักที่อาจจะมีช่องว่างแต่ยังสามารถปรับกันได้นะสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังนะคะอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อหรือการติดเชื้อต่างๆนี้ต้องรอบคอบด้วยคนที่เกิดในช่วงวันจันทร์เดือนนี้ถือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานมีการโยกย้ายตำแหน่งอ่าหรือมีการเปลี่ยนงานย้ายงานบ้างหรือว่าบางคนนี่ก็คือโยกย้ายช่วงเวลาการทำงานนะคะหรือไปทำงานต่างถิ่นนะคะต่างจังหวัดมากยิ่งขึ้นอันนี้มองว่านะคะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานนี้ส่งผลดีนะจะมีข่าวดี ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีนะคะบางคนมีเรื่องของการซื้อที่ซื้อทางไว้เก็งกำไรหรือมีเรื่องของการขายนะก็มีโอกาสที่จะขายได้นะคะเกิดโอกาสในเรื่องของที่ทางนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะนะคะ คนโสดโสดมานานเดือนนี้จะมีคนเข้ามาพูดคุยนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่เป็นความรักที่ปรับกันได้ความรักจะสดใสมากขึ้นรวมถึงอาจจะมีข่าวดีนะคะหรือมีเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะคนที่เกิดในช่วงวันอังคารนะคะถือว่าการทำงานนี้ยังเกิดโอกาสนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหากับหัวหน้ามีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนหรือบริวารบ้างรวมถึงการทำงานอาจจะต้องรอบคอบนะแต่ถือว่ายังส่งผลดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะถือว่าเดือนนี้จะมีโชคในเรื่องของการเงินนะ บางคนเนี่ยนะมีโชคในเรื่องของการเงินจากการทำงานจากการเสี่ยงดวงอ่ะอาจจะมีความล่าช้าในเรื่องของการเงินนะคะหรือว่าโชคลาภบ้างนะแต่ถือว่ายังเกิดโอกาสนะคะ แต่การเงินที่เกิดขึ้นนะคะจะได้น้อยลงนะคะแต่ถือว่ามีโชคนั่นแหละนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนน่ะซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมนะคะหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่บ้าง บริวารบ้าง เรื่องบ้านเรื่องร้านอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะ แต่ถือว่ารายได้การเงินนี่ยังเข้าหาอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ลงตัวนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกัน ความสัมพันธ์นะคะ จะยึดติดแต่กับเรื่องของผลประโยชน์ เรื่องการเงินการทองเท่านั้นนะนะคะ นี่ให้ไปปรับกันด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนี้ต้องรอบคอบเลย การทำงานไม่เคลื่อนไหวนะ เพราะว่าเป็นเดือนที่อิทธิพลของไพ่ถ้วย เข้ามาอยู่ในวันของตัวเองนะคะ ทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆ นี้ยังมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่นะ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดนี่แหละนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ นี่ยังต้องควบคุมนะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนี้ไม่โดดเด่นนะ คนที่เข้ามาเป็นการคบซ้อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ จะมีปัญหาชีวิตรักชีวิตคู่นะ คู่ครองคนเราอาจจะทำให้เสียใจนะคะ หรืออาจจะมีการนอกใจนะหรือเรื่องของมือที่สามอาจจะเกิดขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดี เดือนนี้ถือว่าการทำงานยังส่งผลในด้านดี ถึงแม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนช่วงเวลาการทำงานเกิดขึ้นบ้าง ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้ามากขึ้นหรือช่วงค่ำมากขึ้นนะ แต่ถึงว่าในเรื่องของการทำงานนี้ยังประสบความสำเร็จนะ การเงินนะคะ รายได้ยังมาจากงานอยู่ อาจจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนปรากฏขึ้นบ้าง แต่ถือว่ายังควบคุมสถานการณ์ไปได้ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยแต่ยังไม่โดดเด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นความรักที่จะมีปัญหามีความหึงหวงกัน อันนี้ให้ไปปรับกันตรงส่วนนี้ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์เดือนนี้แบบรุยเรื่องงานมากนะคะ เพราะปัญหาค่อนข้างเยอะ ไม่ได้สบายเลยนะ เดือนนี้คืออุปสรรค หรือว่าในเรื่องของธุรกิจที่ลงทุนไปนะคะ หรือว่าการทำงานนี่ค่อนข้างประสบปัญหาเหนื่อยนะกับปัญหาที่เข้ามานะคะฉะนั้นขอให้ขยันละกัน แล้วก็ขอให้สู้นะ ถือว่าเดือนนี้ไม่ได้ง่าย แต่ถือว่าความสำเร็จยังเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ค่าใช้จ่ายยังมากอยู่นะ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้มีค่าใช้จ่ายด้วย แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการต่อเติมการซ่อมแซม การโยกย้ายนะ หรือปัญหาการเงินหรือการลงทุนนะคะ ก็ยังไม่ได้ส่งผลในด้านดีเท่าไหร่ เป็นเดือนที่อาจจะต้องลงทุนลงแรงไปก่อนนะคะฉะนั้นในเรื่องของการเงินนะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายหนักเหมือนกันนะ แล้วเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะ เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็ยังต้องรอบคอบนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดไม่โดดเด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาจะมีปัญหาชีวิตรักชีวิตคู่กันนะคะ นี่ให้ไปปรับสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดี จะมีอุบัติเหตุจากการทำงาน จะมีเคราะห์จากการทำงานนะ อันนี้ก็ให้หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ เป็นเดือนที่เราต้องลุกขึ้นมาแก้ไขด้วยตัวเองอะทั้งเรื่องงานแล้วก็การเงินอะเหมือนทุกคนแบบทิ้งภาระไว้ให้คนวันศุกร์หมดเลยนะ ฉะนั้นคนวันศุกร์นี้ต้องสู้อย่างเดียวเลยนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะก็เจออิทธิพลของไพ่ถ้วยเนี่ยเข้ามาเหมือนกันนะการทำงานก็อาจจะยังไม่เคลื่อนไหวอะไรเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเป็นเดือนที่ยังติดขัดนะคะในเรื่องของการทำงานคนที่อายุไม่เกินยี่สิบสี่ปีเป็นช่วงที่ฝึกฝนงานลองงานนะคะหรือถูกทดสอบยังไม่มีเรื่องของการโปรโมทนะก็เลยทำให้รู้สึกว่าในเรื่องของการทำงานนี่นะคะมันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ขอให้ปรับตัวนะคะจะทำให้ส่งผลในด้านดีนะคะห้ามทำงานไปบ่นไปนะมันจะทำให้ผู้ใหญ่นะคะไม่ปลื้มส่วนคนที่อายุเกินยี่สิบสี่ปีขึ้นไปก็เป็นเดือนที่เราได้รับหน้าที่ฝึกฝนเด็กใหม่นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของความเหนื่อยใจเนี่ยกับเรื่องของบริวารด้วยนะคะทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆอาจจะติดขัดไม่ราบรื่นนะคะ ฉะนั้นก็ให้ไปปรับตัวเหมือนกันนะคะอย่าไปมีปัญหากับเรื่องของลูกหรือบริวารนะเอกสารสัญญาต่างๆหรือเงื่อนไขที่เกิดขึ้นก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี่ต้องรอบคอบมีโอกาสจะมีค่าใช้จ่ายกับคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวหรือบริวารลูกน้องคนรักหรือคนอายุน้อยกว่านะอาจจะเข้ามาทำให้เรามีปัญหาค่าใช้จ่ายมีโอกาสที่จะถูกหลอกลวงนะจากคนใกล้ชิดด้วยนะคะรวมถึงเรื่องของสัญญาเรื่องของการค้ำประกันด้านการเงินให้หลีกเลี่ยงนะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดไม่โดดเด่นนะคะคนที่เข้ามายังไม่ลงตัวหรือยังไม่จริงใจนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ต้องระมัดระวังคู่ครองคนรักจะไม่ซื่อสัตย์นะจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ให้ไปปรับกันนะคะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะคนที่เกิดวันเสาร์ที่กำลังตั้งครรภ์นะคะต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะเดือนนี้มันขึ้นด้วยไพ่ดาบนะสี่ดาบนี้จะเคลื่อนไหวอะไรเราก็ต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะนะคะแล้วก็อาจจะต้องแบบทั้งปรับตัวด้วยทั้งหาประสบการณ์ด้วยนะมองว่าการทำงานยังหนักยังเหนื่อยอ่ะสำหรับคนที่เกิดราศีมีนแต่เรื่องของการเงินนี่ถือว่าเด่นนะคะแต่จะเป็นการเงินที่พูดไปตอนต้นน่ะนะคะการเงินอาจจะได้เงินบางส่วนนะเข้ามาในช่วงเดือนนี้หรือว่าการเงินที่เราได้มาเนี่ยมันต้องแบ่งจ่ายไปเป็นส่วนๆด้วยนะคะซึ่งมันก็อาจจะได้น้อยลงแหละแต่ถือว่าการเงินก็ยังเด่นนะส่วนความรักนะคะก็ไม่ต้องรีบร้อนนะคะเพราะมันยังมีไพ่หลายๆอย่างที่ออกมาทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันก็ยังไม่หวานชื่นอ่ะมันมองได้หลายลักษณะคือบางคนนี่ไปพบคนที่มีครอบครัวมีลูกติดน่ะลูกของอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะยังไม่ชอบเราก็ได้หรือเราก็ต้องไปปรับตัวเข้ากับครอบครัวเขาแบบเนี้ยมันหลายอย่างนะคะหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยนะมันก็อาจจะมีปัญหาความกังวลใจหลายๆเรื่องฉะนั้นคนที่เกิดราศีมีนเองก็ต้องไปพยายามทำความเข้าใจกับคนรักนะคะหรือกับคู่ครองด้วยมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ชัดเจนมากขึ้นแต่ไม่ต้องฝืนถ้าเดือนนี้รู้สึกว่ามันฝืนแล้วมันเหนื่อยนะคะโหชีวิตเหนื่อยเหลือเกินงานก็เหนื่อยความรักก็มาทุกข์อีกไม่ต้องฝืนปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลานะอะไรที่ไม่ใช่คนของเรานะเขาก็จะไปจากเรา ส่วนอะไรที่เรามองว่าไม่ใช่นะคะ แต่ว่าความจริงแล้วคือเป็นคนที่ใช่สำหรับเรา คนที่เข้ากับเราได้เขาก็จะเข้ามาอยู่กับเราในช่วงเวลาที่เราไม่มีใครนั่นแหละนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องบอกคุณราศีมีนว่าให้เปิดใจให้กว้างทุกเรื่องนะ ทั้งเรื่องงานการเงิน โดยเฉพาะเรื่องของความรักเนี่ยเปิดใจให้กว้างนะ เพราะมองว่าคนที่เข้ามานะอาจจะไม่ใช่สเปค หรือคนที่เป็นสเปคอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่นะคะ อ่ะก็เป็นกำลังใจให้นะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือ วันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัส วันอาทิตย์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ